ทังสเสนังสพันธุงนริน ทัง ปริตานุภาโวสทาราคตุ ติหริตวานเมตังสเมตาภาทาน ตา อวิคิตจิตตาปริตังพนัน ตุ สักเขงกาเมจารูเปคิลิสิขรตาเต
และการเข้าพิธีไหว้ราหูตาเพชรประดานโชคนี่ก็บอกว่าเมื่อดาวราหูโคจรเข้าสู่ราศีได้แล้วนะครับ
จา
เล็กน้อยนะครับสลากกับอยู่พระอาจารย์ของท่านได้ว่าเป็นอานิสงส์อย่างยิ่งนะครับที่จะทำให้เราเป็นเรารู้เราก็จะมีความสุขสบายและผลที่ตอบแทนเปรียบเสมือนกับเราได้ท่านลงเรียนปริยัติธรรมไปแล้วแต่ยังไม่แล้วเสร็จความเสร็จก่อน นะครับเพราะว่าเราก็ได้แบ่งความรู้กับพระภิกษุและก็สามเณรนะครับที่อยู่ 100 บาทนะครับ เดี๋ยวรับไปเลยนะเป็นสายเจอกันแล้วก็รองเท้าขอความกรุณานิดนึงนะครับ จอดไว้กับนักเรียนได้ ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวขอกราบอาราธนา จตุคามรามเทพนะครับลูกพลังจักรวาลมา และก็ทางของท่านผู้ชมนะครับก็ขอเชิญนะครับทุกท่าน เจ้าของดอกไม้เพื่อเจียจองกสิกรรมเพื่อมาไปกราบสักการะบูชาพระราหู จากบรรดาท่านผู้ใจบุญเป็นกุศลนะ นะและก็ทางคณะพระสงฆ์ที่เป็นเรานะครับที่สาย9 9ยังต่อบุญนะครับเข้าไป
พร้อมแล้วพนมมือไว้นะตั้งใจนะกล่าวคำถวายสังฆทานนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภิกขุสังฆัสสะ
สุตามประเทศว่า
โอโนชยามะ อัมหากัง ทีฆร
ขอเรียนเชิญเลยจ้ะ
ตัง หิตายะทาน
ขอเชิญนะครับ
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้กาละนานเทิน ยก
เกิดจากนี้ก็ตามแต่กำลังศรัทธา และการเป็นบุญกุศล เมื่อท่านได้เดินทางมาถึง การติดต้นผ้าป่าถวายพระเจ้าหลวงนะ กันไปแล้วแต่ยังไม่แล้วเสร็จยังอยู่นะครับ
มังนัมสสามิ
สิ่งชั่วร้ายหายไปนะ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆที่การงานอะไรก็
ขอเรียนเชิญเลยนะครับสำหรับธรรมดาท่าน
ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป
ต้นพระป่าก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ ขอบคุณที่ต้นพระป่า มีวาสนาสู่ท่านกับชาวราศีก็จะได้รับกันเลยครับแจกผ้ายันจากเพชรสำหรับท่าน ที่คุณแสวงบุญนะครับ แต่นั้นก็ขอ มาได้ก็จะป่ามาให้เดี๋ยวนี้ก็ไปทำบุญนะครับกับต้นพระป่า เชิญเลยจ้าเชิญเลยจ้าวันนี้ท่านจะเดินทางมาถึงสำหรับติดต่อวัดศรีวนารามนะ บุญตรงนี้
บริวารทั้งหลายเหล่านี้ สังโฆ
เป็นคนศรัทธาก็อยู่ในนั้นนะท่านได้เดินทางมาถึงน้องนำกันไก่เพื่อสีไก่เพื่อสีเพื่อเป็นเดินของ
อิมานิวะยะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อนำไปจากการรับบูชาราหู
ปัติตังตุมัง
เมืองจาก
ยันโท นะโรยะธา วินาศตุมา
พิธีแล้วนะครับ ดังนั้นต้องขอเชิญในเวลาเข้ามาพิธีแล้วจ้ะ
ตุตาภะเทวตา สาภะ
โตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
เชิญเลยจ้ะสำหรับธรรมดาท่านสาธุชนที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงนะครับเชิญ เอาละครับขอเรียนเชิญเลยนะครับสำหรับธรรมดาท่านผู้ชม
ตั้งใจนะกล่าวคำถวายสังฆทานนะ นะโม
เพื่อเป็นการเสริมขอความศรัทธาเสริมบารมีนะครับ
อัมหากัง ทีฆะ และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
จาก ที่เกิดการที่จะเดินทางมาถึงนะครับ
แด่พระภิกษุสงฆ์ทาน
เชิญเลยนะครับ
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ถึงได้เชิญเดินของเทศกาลเดินเป็นตามวัดศรีวนารามแห่งนี้ก็ขอให้เป็นเจริญศรัทธาสำหรับธรรมดาท่านสาธุชนทุกท่านเลยจ้ะ และก็ตอนนี้เวลาได้ใกล้เวลาก็มาทุกทีแล้ว
วิวัชชันตุสัพพะ
เลยจ้าตอนนี้เวลาได้ใกล้เวลาเข้ามาทุกทีแล้วนะครับมาจับจองเป็นเจ้าของดอกไม้ธูปเทียนทองกันทุกวัน นะครับณวัดศรีวนารามแห่งนี้นะครับตรงนั้นก็ขอเชิญเจริญสุขธรรมดาท่านสาธุชนทุกท่านเลยนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับตอนนี้เวลาได้ใกล้เวลาเข้ามาทุกทีแล้วนะครับการสร้างบุญสร้างกุศลไม่เปรียบเสมือนกับการทำทางสร้างสะพานข้ามไปสู่สวรรค์ มาวัสติโรโก สัตว์โลกล้วนตกไปตามกรรมกรรมใดที่ประกอบแล้วซึ่งความดีย่อมนำผลเป็นสุขมา
โตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ ผู้มาถวายสังฆทานนะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะนึกอะไรก็ขอให้สมความปรารถนา
ในการที่จะเริ่มเข้าพิธีได้นะครับที่ได้ตั้งจิตน้อมใจมาถึงแล้ว ก็ขอเชิญ ตามแต่กำลังศรัทธาของท่านนะครับราคาบุญราคาใจ ดังนั้นการที่เรามาสร้างบุญสร้างกุศลนี้เราย่อมได้พบแต่สิ่งดีๆนะครับเป็นสิ่งที่เรายึดมั่นตาเป็นเวลาโชคสุขที่
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
จากนี้แล้ว ตัวข้าพเจ้า
สัมมา สัมพุทธัสสะ
สิ่งที่ดีๆทั้งหลายขอให้เกิด
นะโม
แก่เหมือนกันให้เราได้นั้นเป็นสุขความสุขความเจริญได้
อิมานิ สังฆทานัง
เลย
สปะริวาราน
ที่ของท่านพระพุทธเจ้าพูดิมาเป็นเสียงเดียวว่า
ปฏิคันหาตุ
คนเรานั้นเกิดมาก็เพราะว่าทันทีนะครับตั้งเรียงตามหมายเลขเลยนะครับตั้งเรียงไปแล้วนะครับจะเข้าไปหาเรียงตามหมายเลขเลยนะครับ
ยกสังฆทานประเคนพระเลยครับ
นะครับตรงนี้ก็จะพูดเป็นตัวติดตาหลังจาก ที่
วะสมิชตุ
เราสาธุชนที่ใจบุญใจกุศล
วิวั
เอาละครับขอเรียนเชิญนะครับ
ชจันตุภวัตวันตรา
นะครับตอนนี้เวลาก็ใช่เวลาที่ทำพิธีแล้ว
ธนาสิ ลิ ธานิ โต ชยสิทธิธานัง
เป็นการพระดาหลวงพ่อที่สาธุเป็นการเวิลาที่จะ
ว สิ ท ภ ตังดาคันตุสัพพเทวตา
มาด้วยนะครับผม
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามินะเมตังสเมตาพทัน ตา หะยัมพทันตา วาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานัง สัทธังสุตวาตวะติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ภปโลหิตานังเทวานังสัทธังสุตวาสัทธัง สุตวาอภัสราเทวาทมนุสาเวสุงอัปปมานะสุภานัง พุทธัสสะเทวานังสัทธังสุต